เชิญท่านณัฐวุฒิครับ
ขอบคุณครับท่านประธานที่เคารพผมณัฐวุฒิ บัวประทุมผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลคนจังหวัดอ่างทองครับ ผมขออภิปรายสนับสนุนญัตติ การบริหารงานราชทัณฑ์ของท่านนฤทธิ์ ขำนุรักษ์และท่านอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์จากพรรคประชาธิปัตย์ครับ ตลอดจนท่านสมาชิกท่านอื่นๆซึ่งได้มีการอภิปรายไปบ้างแล้วแต่ผมขอจะพูดในนามของพรรคก้าวไกลอยู่สักสามประการด้วยกันครับ อย่างไรก็ตามครับก่อนจะถึงสามประการที่ผมจะพูดต่อไปนี้ผมอยากจะย้ำถึงหัวใจของงานบริหารงานราชทัณฑ์ในฐานะที่ผมเองเคยเป็นหนึ่งในคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติราชทัณฑ์ในสมัยสภานิติบัญญัติที่ผ่านมาครับกฎหมายฉบับนั้นมีการแก้พรบราชทัณฑ์ในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ท่านลองดูนะครับถ้านับถึงปัจจุบันก็เกือบร้อยปีมาเป็นฉบับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ผมอยากย้ำให้เห็นว่าเรือนจำคือพื้นที่ที่ทำให้เราได้แสดงความเป็นมนุษย์ครับ ความเป็นมนุษย์กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นในระหว่างเจ้าหน้าที่พัสดีกับตัวผู้ต้องขังไม่ว่าจะเป็นตัวผู้ต้องขังด้วยกันเองไม่ว่าตัวเจ้าหน้าที่พัสดีผู้คุมเรือนจำต่างๆกับญาติของผู้ต้องขังหรือแม้บุคลากรที่เกี่ยวข้องในกระบวนการยุติธรรมกับตัวผู้ต้องขังหรือคนที่เกี่ยวข้อง ฉะนั้นในเรือนจำครับจึงต้องใช้เรื่องของหัวใจมากกว่าเรื่องของกฎหมาย จึงต้องใช้เรื่องของความเข้าใจความใส่ใจความเมตตากรุณาความมีเหตุมีผลมากกว่าระเบียบหรือโซ่ตรวนที่ตีตรานักโทษเหล่านั้น สามประการที่ผมอยากจะสนับสนุนญัตตินี้ครับประการที่หนึ่งครับท่านประธานเป็นที่ตระหนักกันดีครับว่า ปัญหานักโทษล้นเรือนจำนั้นเป็นปัญหาที่สำคัญที่สุดครับ ถ้าอาจจะพูดถึงตัวเลข สามแสน กว่าคนที่มีอยู่ทุกวันแต่ในความเป็นจริงในแต่ละปีนะครับจะมีนักโทษที่หมุนเวียนเข้าออกเรือนจำในสถานะที่แตกต่างกันเนี่ยรวมทั้งหมดประมาณ แปดแสน คน ในขณะที่ศักยภาพของเรือนจำไทยรองรับได้อยู่ที่ระหว่าง ห้าหมื่น ถึง แปดหมื่น คน ถ้าเห็นไหมครับว่าจำนวนนักโทษนั้นมีมากกว่าศักยภาพของเรือนจำไม่น้อยกว่า หก เท่าครับผมคิดว่าตรงนี้ครับที่เป็นประเด็นที่การศึกษาฉบับนี้จะพอจะต้องพูดถึงเรื่องของการปรับปรุงกฎหมายพูดถึงระเบียบต่างๆ ต้องมีการแยกประเภทของคดีครับคดีใดเรียกว่าอาชญากรรมโดยแท้ซึ่งในภาษาลาตินนักกฎหมายเราเรียนมาเรียกว่ามาลาอินเซ คดีใดเป็นอาชญากรรมทางเทคนิคเป็นเรื่องของกฎหมายกำหนดว่าเขาเป็นผู้ผิดแต่อาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องของอาชญากรรมที่เกิดขึ้นโดยเจตจำนงหรือในจิตใจโดยแท้ของตัวเขาซึ่งในภาษาลาตินเราเรียกว่ามาราอินโพฮิบิตา กรณียาเสพติดนั้นคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักโทษในเรือนจำนะครับซึ่งหลายท่านได้พูดไปแล้วว่าการปรับปรุงระบบราชทัณฑ์อาจจะต้องมีสถานที่เรียกว่าสถานกักกันทางเลือกสถานกักกันเอกชนหรือแม้กระทั่งในสถานะที่อาจจะเป็นบ้านกึ่งวิถีผมคิดว่านี่เป็นประการแรกเลยครับว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องพูดถึงการปรับปรุงกฎหมายระเบียบหรือข้อจำกัดใดๆที่ทำให้เราไม่สามารถนำไปสู่การแก้ไขปัญหานักโทษล้นเรือนจำได้นั่นเป็นประการที่หนึ่งครับ ในประการที่สองครับท่านประธานครับเรื่องการพัฒนาดูแลขวัญกำลังใจให้ผู้ปฏิบัติงานในเรือนจำผมเคยหารือในสภาแห่งนี้ครับไปถึงท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์อยู่สองประเด็นด้วยกัน สภาท่านทำหนังสือไปแล้วนะครับวันนี้ผมยังรอคำตอบจากกรมราชทัณฑ์ กรมราชทัณฑ์เองโดยท่านรัฐมนตรีมีการแถลงมีการระบุการเรียกนักโทษออกเป็นหลายคำนะครับเช่นกลุ่มหนุมานกลุ่มเทวดาตกสวรรค์แต่มีกลุ่มหนึ่งคือนักโทษชั้นเลวซึ่งเขามีภาษาในการเรียกด้วยความเคารพนะครับผมไม่สามารถพูดในสภาแห่งนี้ได้ว่าคำนั้นเป็นการดูถูกหรือตีตรานักโทษขนาดไหนผมอยากอย่างยิ่งเลยครับท่านประธานที่จะย้ำว่าท่านอธิบดีหรือท่านรัฐมนตรีได้ฟังอยู่ขอถอนคำนั้นออกจากการเรียกนักโทษได้หรือไม่ เพราะไม่ว่าเขาจะกระทำความผิดอย่างไรก็แล้วแต่ครับแต่เขาคือคนคนหนึ่งซึ่งมีหัวจิตหัวใจมีความเป็นมนุษย์ไม่แตกต่างกับผู้อื่น อีกทางหนึ่งครับท่านประธานกฎหมายราชทัณฑ์ปีหกสิบนั้นให้มีระเบียบผมเป็นคนเขียนกับมือเลยนะครับกำหนดเงินเพิ่มให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลนักโทษ แต่ปรากฏมาปีนี้แล้วนะครับผ่านปีงบประมาณปีหกสิบเอ็ดงบประมาณหกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่กำลังจะเข้าสภาท่านทราบไหมครับว่าผู้คุมหรือเจ้าหน้าที่ที่ดูแลนักโทษทั้งหมดยังไม่มีใครได้รับเงินเพิ่มพิเศษซึ่งกฎหมายแม่บทเขียนไว้เลยครับ เนี่ยครับคือความเห็นอกเห็นใจซึ่งผมคิดว่าเราต้องมีทั้งสองด้าน ผู้คุมคนหนึ่งมาเล่าให้ผมฟังในตอนประชุมกรรมาธิการร่างพรบราชทัณฑ์นะครับเขาบอกว่าถ้าท่านอยากรู้ความยากลำบากของพวกผม ท่านลองเข้าไปดมกลิ่นนักโทษขณะที่ตื่นนอน ว่ากลิ่นนักโทษที่รวมตัวกันซ้อนกันต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งเราพูดถึงความแออัดนั้นเนี่ยกลิ่นของเขารุนแรงขนาดไหน ผมไม่ได้หมายถึงว่ากลิ่นของเขาเป็นกลิ่นที่เลวร้ายนะครับแต่มันคือข้อจำกัดที่ทำให้เราไม่สามารถพัฒนาเรื่องของการดูแลนักโทษได้ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิทธิ์ครับเรื่องสวัสดิการเรื่องการพัฒนาพฤตินิสัยเรื่องการฝึกอาชีพสิ่งเหล่านี้ต้องให้ความสำคัญหมดเลยครับ ปรัชญาการแก้ไขในเรือนจำจึงไม่ใช่การใช้พระเดชหรือการควบคุมแต่เป็นการให้เขาได้เรียนรู้คุณธรรม ไม่ได้ใช้หลักคำสอนทางศาสนานะครับแต่คือการเรียนรู้คุณธรรมยอมรับถึงความผิดพลาด ท่านสสคารมท่านบอกไปแล้วครับคนเราเนี่ยชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนมันเกิดขึ้นได้หมดครับ ให้เขาเรียนรู้ความผิดพลาดสำนึกในสิ่งที่กระทำความผิดรับผิดชอบต่อเหยื่อที่เป็นผู้ถูกกระทำ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องมีโปรแกรมในการประเมินโปรแกรมในการบำบัดเป็นการเฉพาะ เข้ามาชี้แจงในกรรมาธิการเราเนี่ยครับที่ศึกษาเรื่องการป้องกันและแก้ไขปัญหาการละเมิดทางเพศ ราชทัณฑ์บอกครับเขาไม่มีการประเมินก่อนออกจากเรือนจำว่านักโทษคนนั้นเสี่ยงต่อการกระทำความผิดซ้ำหรือไม่ พูดง่ายๆคือไม่มี risk assessment tool ไม่ต้องพูดถึงวิธีการบำบัดเป็นการเฉพาะนะครับว่าคนเหล่านี้ต้องมีการบำบัดเป็นการเฉพาะด้วยรูปแบบที่แตกต่างอย่างไรถ้าเห็นไหมครับว่าต้องมีการให้ขวัญกำลังใจเจ้าหน้าที่แต่ในขณะเดียวกันต้องคุ้มครองสวัสดิภาพของนักโทษในเรือนจำไปพร้อมกันนั่นเป็นประการที่สองครับ ผมขออนุญาตไปเร็วๆในประการที่สามครับคือการดูแลกลุ่มผู้ต้องขังเป็นการเฉพาะต่างๆไม่ว่าจะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มผู้ต้องหาที่เจ็บป่วยกลุ่มผู้ต้องหาที่มีความพิการกลุ่มผู้ต้องขังที่สูงอายุกลุ่มผู้ต้องขังที่เป็นผู้หญิงและผู้มีความหลากหลายทางเพศ ผมอยากเน้นย้ำถึงข้อกำหนดกรุงเทพมหานครครับที่เรียกว่า Bangkok Rule ซึ่งริเริ่มโดย พระเจ้าลูกยาเธอพระองค์ภาท่านทำไว้ดีมากเลยครับอยากเอาตรงนี้เข้าไปใช้ในเรือนจำในทุกๆแห่งแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องขยายรวมไปถึงกรณีการดูแลนักโทษหรือผู้ต้องขังที่เป็นผู้มีความหลากหลายทางเพศด้วยครับ ผมขออนุญาตจบแบบนี้ครับท่านประธานครับ สิ่งที่เรือนจำต้องทำนั้นคือการเป็นพื้นที่ที่คืนความเป็นมนุษย์ให้กับทุกคน โดยส่วนตัวญัตตินี้จึงมีความสำคัญมากกว่าการจะส่งให้กรรมาธิการกฎหมายคณะหนึ่งเท่านั้น ผมอยากเสนอให้มีการศึกษาร่วมกันเป็นสามคณะครับคือกรรมาธิการกฎหมายกรรมาธิการสวัสดิการสังคมและกรรมาธิการกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุผู้พิการกลุ่มชาติพันธุ์และผู้มีความหลากหลายทางเพศถ้าเราทำแบบนั้นเราถึงจะพูดถึงการบริหารราชทัณฑ์ที่เป็นจริงขึ้นได้แน่นอนขอบพระคุณครับท่านประธานครับ